ดวงสุดเฮง หมอช้างเตือนคนที่เกิดในราศีตุล หลังปลายเดือนมิถุนายนนี้ การงานเปลี่ยนแปลง การเงินคึกคัก โชคใหญ่หล่นทับ ร่ำรวยเงินทองถูกหวยร้อยล้าน และมีข้อควรระวังจุดอ่อนจุดด้อย สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ หมอช้างทักคนที่เกิดในราศีตุล ดวงชะตาสุดเฮง การงานมีการเปลี่ยนแปลง การเงินคึกคักผิดหูผิดตา โชคลาภจะหล่นทับ ร่ำรวยเงินทองถูกหวยร้อยล้าน และมีข้อควรระวังจุดอ่อนจุดด้อยของคนที่เกิดในราศีนี้ ช่วงหลังปลายเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาชีวิตพุ่งแรงสุดขีด เป็นจังหวะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฟ้าเปิดเทวดามองเห็น แต้มบุญที่ท่านได้เคยสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงยังคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้จะมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมา ชีวิตของท่านผ่านอะไรมาตั้งมากมาย ผ่านเรื่องต่างๆนานา หนักบ้างเบาบ้าง หรือว่าชีวิตท่านแย่กว่านี้ ท่านก็ผ่านมันมาหมดแล้ว ชีวิตของท่านถึงแม้ว่าจะสะดุดและติดขัดทุลักทุเล เชื่อได้ว่าท่านนั้นจะผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย ดวงชะตาชีวิตจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ให้ท่านนั้นเดินหน้าลุยลงมือทำในสิ่งที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ ชีวิตของท่านจะมีการเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี หลังจากที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาในช่วงที่ผ่านมา สิ่งที่ท่านได้คิด สิ่งที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ จะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย ท่านคิดเงินก็จะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง สุขสมหวังดั่งตั้งใจ การงานการเงินและธุรกิจจะเป็นไปในทิศทางที่ดี สำหรับคนที่เกิดในราศีตุล ท่านเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่แสดงความอ่อนแอออกมาง่ายๆ เรื่องไหนที่ไม่ดี เรื่องไหนที่คิดว่าแสดงออกมาแล้ว เป็นจุดอ่อนจุดด้อยของตัวเอง ท่านจะเก็บไว้คนเดียว ไม่แสดงให้คนอื่นเห็นอย่างแน่นอน สิ่งที่ทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จ ก็เป็นเพราะตัวของท่าน มีความอดทนอดกลั้นในหน้าที่การงาน และตัวของท่านนั้น ถูกสอนมาดี ชีวิตต้องดิ้นรนถึงจะประสบความสำเร็จได้ ท่านเป็นคนที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการงานสูงมาก เพราะตัวของท่านนั้น ท่านเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ไม่เคยเลือกงาน เพราะท่านมีคติประจำใจ ไม่เลือกงานไม่ยากจน ดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐี ชีวิตของท่านสู้ไม่ถอยชอบเดินหน้า และที่สำคัญ ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเก่ง และเป็นคนที่เชื่อในกฎแห่งกรรม ถึงแม้ว่าใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับตัวของท่านเอาไว้ ถึงแม้ว่าท่านจะแค้นใครมากแต่ไม่เคยคิดอาฆาตแค้นใคร และเป็นคนที่ปากร้ายใจดีมีการพูดจาเป็นวาทศิลป์ จึงส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เพราะตัวของคนที่เกิดในราศีตุล ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีแบบแผนในการใช้ชีวิตในการทำงาน บวกกับมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานก็จะช่วยเหลืออีกแรง เพราะท่านนั้นเป็นคนที่เลือกคบหาเฉพาะมิตรแท้เอาไว้ช่วยเหลือในยามจำเป็น กิจการงานของท่านกำลังเดินหน้าไปได้ดีในช่วงที่จะถึงนี้ ท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายมีเงินหมุนเวียนดี เป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่งานที่ท่านได้ทำถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากแต่ก็ได้รับผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำ หลังจากนั้น ท่านจะมีชีวิตฐานะที่มั่นคง และท่านนั้นยังเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ทำงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษหรืองานประจำก็ตาม ท่านจะได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง และยังมีรายได้เข้ามาจากความสามารถ และได้นำรายได้เหล่านี้ไปสะสางหนี้สินจนหมดสิ้น การงานถือว่าราบรื่นประสบความสำเร็จดี ไม่ว่าท่านจะลงมือทำสิ่งใดก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอย support ให้การสนับสนุน จึงส่งผลให้กิจการงานของท่านเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตที่เคยลำบากมามากมาย นับตั้งแต่ช่วงหลังปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โชคลาภเงินทองจะหล่นทับ รับทรัพย์ล้นมือ เงินไหลนองทองไหลมาแบบเทน้ำเทท่าแบบไม่ขาดสาย ท่านจะร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยโชค ได้หยิบจับเงินหลักล้านร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จากการสุ่มหยิบซื้อลอตเตอรี่ ดวงชะตาชีวิตเข้าข้าง ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ได้หยิบจับเงินหลักล้านชั่วข้ามคืน ดวงชะตาจะพัดผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่หยุดไม่หย่อน ให้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่าย มีเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น ดวงชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยน ชีวิตของท่านเหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้น แต่จะสบายภายหลัง เพราะท่านนั้นไม่อายที่จะทำกิน ทุกวันนี้ท่านยังต่อสู้มาทั้งชีวิต ชีวิตของท่านจะมีเงินเพิ่มขึ้น มีรถเพิ่มมีบ้าน และมีธุรกิจเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ สิ่งไหนที่ท่านได้คิดเอาไว้ จะได้ตามที่ต้องการ เงินไหลนองทองไหลมา และยังมีลาภปากผีจะให้โชครัวๆ ข้อควรระวังของคนที่เกิดในราศีตุล มีดีจะต้องมีร้ายแอบแฝงมาด้วย นั่นก็คือจุดอ่อนจุดด้อยที่ท่านนั้นมองข้าม ให้ท่านนั้นระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดี จุดอ่อนของท่านก็คือ ท่านเป็นคนที่คิดมาก ชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน และขี้กังวลกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือชอบเข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง เรื่องสุขภาพ ให้ท่านนั้นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเข้าไว้ ในเมื่อมีร่างกายที่แข็งแรง กิจการงานจะได้เดินหน้าต่อได้อย่างเต็มที่ หลังจากนี้จะไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทาง ถ้าหากท่านระมัดระวังจุดอ่อนของท่านไม่ให้เกิดขึ้น หากเมื่อไหร่ได้เกิดขึ้นแล้ว มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานของท่านอย่างแน่นอน ช่วงหลังจากเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้ แต้มบุญหรือบุญเก่าของท่านยังสูงส่ง ให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกแรง เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น มารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้หมดเวรหมดกรรมจากกัน ชีวิตของท่านจะรุ่งเรืองไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกัน หลังจากนี้จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ท่านจะร่ำรวยเงินทองกลับกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดในราศีตุลที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่หมอช้างได้ทำนายทายทักเตือนบอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ดวงชะตาชีวิตของท่านได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีตุล มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนาย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับดวงการงานดวงการเงิน ดวงเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และขอให้ทุกท่านนั้นกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ สุดท้ายขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ จงดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ มีชีวิตที่ดีขึ้น ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้านในเร็ววัน และขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงตามคำทำนายด้วยเทอญขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาสวัสดีครับ